นะขอต้อนรับเข้าสู่ Minecraft Review นะฮะวันนี้ เกม Minecraft หลายคนก็จะคุ้นเคยกันดีนะเพราะว่า ผมก็เคยแบบยังไงอะใน Facebook ของผมกับเพื่อนก็ อาจจะคุยกันเยอะมาแล้วนะฮะ คุยกันมาเยอะแล้วนะฮะก็ วันนี้ก็จะมารีวิวเกมให้ดูเกม Minecraft นะของผมนี่จะเป็นเวอร์ชัน 1.73 นะฮะเบต้า 1.73 นะฮะก็คือ ตอนนี้ฝรั่งก็กำลังจะออกแบบ อะไรนะ 1.8 นะก็ตอนนี้ก็ลองเล่นดูนะฮะ Create New World นะฮะ ไม่เอาชื่อ New World นะชื่อ GOLF เอ้ย ZN สี่เหลี่ยมโอเค ต้องสี่เหลี่ยมนะชื่อของผมนะฮะ New World นะฮะ ไปนะฮะ Generating Level นะฮะ ก็ อาจจะถามอีก Generating Level คืออะไร Generating Level ก็ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็จะเรียกว่าloading นะฮะ ก็คือ อันนี้เป็นภาษา Java นะฮะ ขออภัยฮะ เนื่องจากตอนนี้ไม่สบายนิดหน่อยฮะก็เนี่ย พอมาถึงตอนแรกก็จะทำ ตกอาการตกแมปนิดนึงนะฮะ โอ้ยชีวิตช่างโชคร้ายเกิดมาบนของทราย โอ้ย โอ้มาถึงเช้าเลยอะเนี่ย ก็คือเกิดมาตอนแรกแรกก็ เนี่ยก็จะแรกๆเนี่ยพอมันกำลังโหลดแบบอยู่นะก็คือตอนแรกแนะนำให้กดเก็บรอไปนะฮะ รอแบบ รอไปเลยนะก็คือจะไปจิบน้ำจิบชาจิบอะไรก่อนก็โอเค ทำได้แล้วแต่นะก็คือตอนแรกๆก็มานะ เนี่ยถ้าเป็นไม้อย่างนี้ผมจะไม่พยายามตัดนะเพราะว่า ผมตัดไปคือ มันตัดไม่หมดนะฮะมันจะเสียดายมากเลยนะฮะ โอเค จะตัดหน่อยก็โอเคไม่เป็นไร ก็คือนี่ถ้าเรามาตอนแรกนี่ก็คือ แนะนำให้ ใช้แบบ อะไร แนะนำไม่ใช่ใช้ดิ ตัดไม้ใช่ ตัดไม้ให้ได้เยอะๆนะโอ้โหทำไมตรงนี้มันมีไม้ยืนต้นเยอะจังเลยวะ โอ้เซ็ง ก็ไม่อยากจะตัดมากนะไม้ยืนต้น ตัดไม่หมดนะฮะ ก็แบบไม่สวยอีก เป็นคนเครียดมากนะเรื่องแบบเนี้ย ถ้าแบบไม่สวยนี่คือรีแมปใหม่หมดเลยนะ คือตายคือเป็นคนไม่พอใจอะไรยากมาก โอ้นี่มันเป็นเหวหรือแบบผมไม่โหลดวะเนี่ย โอ้ ตรงนี้โชคร้ายมากเลยนะฮะ เป็นตรงที่โชคร้ายมากมาก เนี่ยมีแกะตัวเดียว ตุ่ม อุ๊ยปลาเขา ปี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  ปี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  ปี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  ปีเอานะขึ้นไปสู่ความว่าง อุ๊ยเจอ clay โอ้โหเจอ clay sugar clay นะ sugar clay สามารถเอาไปทำเป็นกระดาษแล้วก็ทำเป็น map ได้นะ map เอาไว้ทำอะไร map ถ้าแปลเป็นไทยก็คือแผนที่นะครับ sugar clay นะฮะวัตถุดิบสำคัญของการทำแผนที่ และถ้ามี sugar clay เนี่ยฮะเราจะสามารถแบบยังไงอะ ยังไงวะ คือแบบ จะกลับบ้านได้ถูกและตรงเวลานะเพราะว่า ถ้า ก็คือถ้าเหมือนจริงๆอ่ะ เกมนี้ระบบ อะไรกลางวันกลางคืนเนี่ยจะสูงมากเหมือนจริงมากโอ้ยแหลกนิดนึง แหลกนิดนึงขออภัยนะ ก็คือระบบเนี่ยมันจะเหมือนจริงมากนะฮะ ก็คือถ้าตอนกลางคืนนี้จะมองไม่เห็นอะไรเลยนี่พูดจริงๆนะฮะเนี่ยไม่ใช่ว่าในเกมมีปรับแสง ตอนกลางคืนก็ ปรับแสงให้มันดูสว่างหน่อยดิไม่ได้นะเกมนี้ก็คือถ้าคุณไม่มี คบ ทุยเพลิงนะคบเพลิงนะฮะ เนี่ยคบเพลิง คบเพลิงนี่เราต้องหาถ่านนะฮะ โอ้นี่ไม้ยืนต้นนะเนี่ย นี่คือไม้ยืนต้นนะฮะ จะขุดยากนิดนึง โอ้ย แซวอะไรตอนนี้โอ้ นะก็ขุดดีๆ เนี่ยคุณ ในเกม Minecraft นี่เป็นเกมที่ Amazing มากเลยนะคือ แบบว่าอะไร เอามือตีต้นไม้อ่ะคิดดูดิ ถ้าเป็นคนปกติก็คือถ้ามือตีต้นไม้อ่ะ ก็คือถ้าต้นไม้ล้มอ่ะ มือหัก อ่ะพูดง่ายๆคือมือคุณน่ะ หักเลยอ่ะ ไม่เชื่อก็ ดูคลิปนี้จบก็ไป ลอง เอามือไปต่อยต้นไม้ดู ถ้ามือคุณไม่หักผมจะไปกราบเท้าเลยอ่ะ ดิ นี่เจอแกะหนึ่งตัวนะฮะ ต้องการขนแกะนะฮะ ขนแกะนี่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของเรามากเลยนะ ต้องขนแกะสีขาวเท่านั้นนะฮะ ขนแกะสีดำนี่ ขนแกะตามจริงอ่ะ ก็ไม่รู้สิครับ ถ้าเป็นโลกแห่งความจริงนะฮะก็คือขนแกะสีอะไรมันก็ทำได้แต่ ในนี้นะฮะมันต้องเป็นขนแกะสีขาวเท่านั้นนะตอนนี้ได้มา2อันแล้ว เฮ้ยฟักทองโห อะไรวะเนี่ย นี่ฮะฟักทอง ฟักทองนี่จะเป็นไอเทมที่ rare มากฮะ ก็ rare เท่าๆกันกับ sugar cane เนี่ย อาจจะถามผมพูด rare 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 ทุย rare นี่แปลว่าอะไรนะ ไอเทมที่ rare นี่ก็คือไอเทมที่จะหายากแล้วมันก็ ยังไม่ทราบนะฮะว่าจุดกำเนิดที่แท้จริงของมันสามารถ ทำขึ้นมาได้ยังไง เก็บฟักทองไป ฟักทองนี้จะมีประโยชน์ต่อเรามากนะสำหรับ การทำให้คบเพลิงดูสว่างยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะ แกะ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 หวาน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  โอ้ยเหมือนคนโรคจิต นี่ฮะนี่ นี่ นี่ นี่แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน 1.66 นะคือตีแกะตัวหนึ่งนี่ คือมันจะไม่ เราเนี่ยถ้าเวอร์ชัน 1.73 เนี่ย ตึกตึกตีไปจนกว่ามันจะตายเราจะได้ขนใช่ไหม เนี่ยตีไปตีไปเนี่ยมันตายเสร็จแล้วเราได้ขนใช่ปะแต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน 1.66 เนี่ยคือเราตีเนี่ย แปะ มันจะกลายเป็นตัวแดงตัวแดงๆเหมือนหมูเงี้ย เนี่ย ตัวเงี้ยมัน นึกถึงสภาพดิตอนหมูโดนตัดขนน่ะ คือมันจะเป็นตัวแบบแดงๆเสร็จแล้วขนมันจะออกมาประมาณ 2-3 ก้อนนะถ้าโชคดีหน่อยก็จะ4 ก้อน เนี่ยฮะ ก็ แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน 1.73 เนี่ย ก็มันก็จะต้องตีให้ตายนะถึงจะได้ ก็คือ ต้องตายไปคันข้างหนึ่งอ่ะ โอเค ก็ลืมบอกไปนะก็คือตอน ลืมบอกหรือบอกไปแล้วก็ไม่รู้นะก็คืออัดหลายคลิปนะแต่มีปัญหาหลายคลิปมากนะก็เลยต้อง ทำคลิปใหม่เรื่อยๆนะฮะก็เนี่ยคลิปนี้น่าจะสมบูรณ์ที่สุดนะฮะกี่นาทีเนี่ย โอ้ยโอ้ยหมู โอ้ย ขอคัดเท่านี้ก่อนนะฮะแล้วกลับมานะ